เย็นแล้วแวะมาดูส้ม ที่เราตอนไว้ ก็ยังมองไม่เห็นรากนะแต่ว่า ดูมันแตก เนี่ย พอเราฟันไปเขาก็ตัดน้ำเลี้ยงเขาก็จะไม่โตทางนี้ เขาก็จะแตกออกมาใหม่แต่ปกติแล้วถ้าหน้าแล้งนะ มันก็จะออกประมาณเนี้ยพอยอดออกรากก็ออกแต่ตอนนี้ฝนตก แตกก่อนแล้วดูแตกเลย มันจะแตกประมาณเนี้ย บ่งบอกว่ามัน โตเร็ว เนี่ยแล้วก็ห่างน้ำนิดเดียว อยู่ตามคันล้อมเนี่ยแล้วก็ต้นมะพร้าวก็อยู่นี่ ชายเนี่ย คือสวนเก่ามันจะต่างกับสวนใหม่ มันจะมีซากใบไม้ซาก อะไรทับถมอยู่ ก็ สวนนี้ก็ ขุดมาก็น่าจะเกือบ30แล้วมั้งเกือบ30ปีอ่ะ มันก็จะมีซากใบไม้ซากอะไรต่ออะไรหญ้าเยอะเราใส่ไป มันก็เป็นดินเก่าแล้วดูใบขนุนใบอะไรเนี่ยมันก็จะเหมือนปรับสภาพดินไปในตัว มันก็สวนเก่ามันจะต่างกับสวนใหม่ สวนใหม่ยิ่งเตียนมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่ง ไม่มีสารอาหารอะไรในดิน ตอนที่เรามาทำใหม่ๆนี่ก็ได้เยอะแล้วดูเนี่ย มะพร้าวบ้างอะไรบ้างเนี่ยโคตรเลยก็เบื่อแล้วมะพร้าว ดกก็จริงอะแต่ว่ามันจะเป็นขยะที่ย่อยยาก มันจะเป็น ขยะเยอะอะ ขยะจะเยอะมากสวนมะพร้าวเนี่ย ลูกกระตุ้มนี่เป็นพันก็ว่าได้ คือมันจะอยู่เงี้ยแล้วฝ่ามันจะเน่าความจะย่อยไปก็นาน ถ้าเก็บขึ้นก็จะสวยหน่อยแต่นี้ไม่ได้เก็บ มันจะไม่เหมือนสวน ต้นไม้ธรรมดาแค่ใบมันก็ร่วงเดี๋ยวมันก็ย่อยหมดแต่มะพร้าวนี่มันต้องเก็บ เดี๋ยวให้ดู เยอะ หลายปี ฝ่าไอ้ลูกกระตุ้มเนี่ยมันจะผุย่อยสลายไป อยู่ในน้ำ เนี่ยก็ดูให้ดูส้ม ก็ปลูกไว้ห่างน้ำประมาณเมตรหนึ่งก็เท่ากับชานใน ข้างบนนี่ก็เป็นขนุนแล้วก็มีมะพร้าว เนี่ย ตอนเล็กๆก็ใส่แต่ ปีกว่าแล้วไม่เคยเอาปุ๋ยมาใส่ไม่เคยสนใจเลยยาก็ไม่ได้ฉีด มันงามเอง เหมือนได้ร่มได้อะไรเข้า ข้อดีส่วนเก่าก็คือมัน ปุ๋ยอินทรีย์มันจะเยอะ คือดินมันปรับสภาพแล้ว มันไม่เหมือนสวนใหม่ๆก็ตอนที่เรามาทำใหม่ๆอ่ะ ก็คือว่า สังเกตง่ายๆน้ำ แค่เอาผักตบชวามาใส่มันยังตายเลย ขุดสวนใหม่ๆ มันจะไม่เกิด แต่ว่าพอเก่าแล้วมันก็จะมีอินทรีย์ เรียกว่ามีปุ๋ยเกิดขึ้นเอง มีซากใบไม้แล้วยิ่งเราปลูกต้นไม้เยอะๆใบมันก็ร่วงมั่งอะไรมั่ง เนี่ยมันก็จะงาม ดูต้นนี้ตอนนี้ก็งาม แต่ฝ่าจะนั่นมันก็ต้องหลายปีหน่อยถ้าเราไป เตียนมากแต่บางคนเขาก็ปล่อยน้ำท่วมสวนใหม่ๆอ่ะเขาจะปล่อยน้ำจมแล้วก็เหมือนล้าง ช้าล้างดินแล้วก็สูบออก ก็มีวิธีแก้แต่ไม่หายช่วยได้แต่ไม่หายก็เหมือนตามไร่ผัก ไร่คนจีนที่เขาทำเขาก็จะปล่อยพอนานๆทีก็จะปล่อยน้ำท่วมทีนึง แต่ว่า มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง หรือว่า ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องปล่อยหญ้ารก ปล่อยหญ้าให้รกแบบทุ่มหัวแล้วก็เอาเครื่องตัด มันก็จะมีซากพืช มันก็จะช่วยได้แต่ถ้าเราคอยดูไว้เตียนตลอด3 ปี 5 ปีมันก็จะไม่มีอะไรดีขึ้น มันจะไม่มี อินทรีย์วัตถุ คือไม่มีนี่มันไม้เมยอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันก็จะเน่านู่นลูกกระตุ้มตรงนู้นเป็นพัน เยอะมาก แต่ตอนนี้ก็มาได้ใบอ้อยยอดอ้อยเนี่ยก็จะหมักหมม ช่วยให้ดินปรับสภาพได้ดีขึ้น เนี่ยดูอย่างกระท้อนเนี่ย เก็บลูกไปแล้วก็งามใบดำเลย คือมันสวนเก่ามันก็จะดีข้อดีอ่ะ แล้วก็ขี้โคลนถ้าได้สาดขึ้นไปนะมันหมักอยู่เป็นปีๆอ่ะหลายปีว่างั้น พอสาดขึ้นไปนี่งามมาก มันก็จะต่างกับสวนใหม่สวนใหม่เอาขึ้นไปมันก็ ดินมันก็จะไม่สมบูรณ์ไม่มีอะไร ก็ตอนใหม่ๆเมื่อก่อนมันไม่มีอะไรไงสวนเตียนก็จะพยายาม ดายหญ้าหรือว่าตัดหญ้าเนี่ยเราก็จะถมลงไปในน้ำ ให้มันเกิดเน่าให้มันเกิด สารอาหาร ก็ประมาณปี2 ปีอ่ะฝ่า ไอ้พวกแหนพวกจอกจะเกิด ถ้าใหม่ๆรับรองได้เลยเอาผักโป่งใส่ มันก็ไม่ขึ้น คือมันจะดินเปรี้ยว สวนที่ขุดใหม่อ่ะดินมันจะเปรี้ยว ไอ้น้ำมันจะเปรี้ยว แต่ที่นี่เป็นน้ำเค็ม คือตอนแรกเราลดน้ำมันก็จะตกอยู่เขาเรียกชานร่อง ขี้เกลือขึ้นอ่ะ ปีแรกๆนะ จะเป็นเกลือเลยหญ้าเยอะตายหมด